กิน เมียคุยโทรศัพท์ไม่อิ่มแล้วแหละ
ฮะ
คุยโทรศัพท์ก็อิ่มแล้วไม่ต้องกินแล้ว
โอ้ อิ่มแล้วเหรอ นึกว่าไม่ได้กินที แล้วตัวเองทำงานอะไรนี่ ฮะ กรีดยางเหรอ
กรีดยางนั่นแหละ
นะ
กรีดยาง
กรีดยางเหรอ โอ้ย ทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์เหรอ ดู แพ้เราแหละ เรากรีดยางเอง เรียนสูงนี่ กรีดยางนี่ เรียนสูงนี่ เรียนวกโคเวลา เรียนสูง ปี 2 เรียนไว้แก่
อะไรนะ
เรียนไว้แก่นี่
เรียนไว้แก่
แล้วน้องมีไหม น้อง ฮะ
น้องใคร
น้องตัวเองแหละ ฮะ
น้องฟ้าเนี่ยเหรอ
ฮะ
น้องใคร น้องฟ้าเนี่ยเหรอ
น้องฟ้ามีไหมอ่ะ ฮะ ฮะ
นี่เนาะ
ฮะ
เขาไม่ได้อยู่ที่ชลบุรี
อะไรนะ อยู่ชลบุรีเหรอ
ตอนนี้อยู่ชลบุรี แต่ตอนนี้น้องเขาไม่ได้อยู่ชลบุรี เขาอยู่ที่หนองคาย
อ๋อ หนองคายเหรอ
ใช่
อ๋อ เราอยู่สัตหีบ
อยู่อะไรนะ
เราอยู่สัตหีบ เคยไปไหมสัตหีบ ฮะ
สัตหีบก็อยู่ชลบุรี
อ๋อ เรารู้สึกสัตหีบ อยู่ที่
ยังไม่ทหารเรืออ่ะเดี๋ยว
ไปทหารเรือ เดี๋ยวยามไปแต่ละทาง
พูดไม่ถูกก็ไม่ต้องพูดหรอก
ฮะ
พูดไม่ถูกก็ไม่ต้องพูดหรอก
อยู่สัตหีบ เป็นทหารเรืออยู่ ไม่ใช่ทางบนนะ ที่นั้นทหารเรือสัตหีบ
ทหารเรือ ทหารเรือ อ้าว เรือ
ไปทานพูดไม่ชัดเหรอ อะไรนะ คุยกับเรา ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ใกล้เลย